สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเริ่มขึ้น เป็นความเสียหายในขณะนี้จากการสังเกตของพี่น้องเกษตรกรก็คือ สอบถามมาทางเพจของชัยพฤกษ์ว่าทำไมใบทุเรียนถึงแสดงอาการเหลือง กล้านเหลือง และส่วนใหญ่จะเป็นด้านทิศตะวันตก พี่น้องเกษตรกรครับ นั่นก็คือสิ่งที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสภาพอากาศและการเจริญเติบโต เราเรียกอาการตรงนี้ว่าอาการใบไหม้หรือใบแพ้แดด ถ้าในศัพท์ทางวิชาการก็เรียกว่าซันเบิร์น เราจะเริ่มพบเห็นอาการในเบื้องต้นนะครับ จาก คำ บอกเล่าของพี่น้องเกษตรกรในประเด็นคำถามว่า เราจะเริ่มเห็นอาการใบ เริ่มแสดงอาการก้านและเหลืองก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพบอาการใบไหม้ ซึ่งในอาการใบไหม้ตรงนี้เราจะเห็นภาพนะครับว่าเป็นอาการไหม้ที่ท้องใบหรือเนื้อใบ บางครั้งก็จะมีความรุนแรง และ อาจจะมีในลักษณะที่เริ่มต้นของการระบาด ไม่ใช่แค่ในส่วนของทุเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับ กรณีของใบมังคุดซึ่งเป็นใบที่ค่อนข้างจะหนา ก็จะแสดงอาการเช่นเดียวกัน ดังที่เราเห็นในภาพเป็นอาการที่ไหม้จากเนื้อใบหรือท้องใบ เอาภาพกันที่ชัดเจน บางครั้งเราเข้าไปในสวน เราก็จะมองว่านี่คืออาการใบ ไหม้ของ มังคุด แต่ ลักษณะแบบนี้ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็บอกว่าไม่ใช่ อันนี้เป็น แอนแทรกโนส เราต้องเข้าใจประเด็นหนึ่งครับว่าอาการใบไหม้หรืออาการใบแพ้แดด มันจะเกิดขึ้นกับเนื้อใบหรือท้องใบ ในส่วนของกรณีที่บางครั้งอาจจะเกิดที่เส้นกลางใบ หรืออาจจะเกิดที่เนื้อใบและลักษณะของอาการคล้ายๆ แอนแทรกโนส กรณีนี้เป็นไปได้ว่าเชื้อของ แอนแทรกโนส หรือเชื้อคอเลคโตติกัมจะเข้าไปทำลายร่วม แต่หลักสำคัญคือให้ดูที่เนื้อท้องใบจะแสดงอาการใบไหม้และขอบแผลจะไม่มีอาการเหมือนกับกรณีอันนี้จะเป็นขอบสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มและก็ขอบเหลือง อันนี้คือ แอนแทรกโนส ซึ่งบางครั้งก็สามารถที่จะเกิดร่วมกันได้ อย่างกรณีของพี่น้องเกษตรกรนะครับ จะสังเกตว่า ทุเรียนจะเป็นด้านทิศตะวันตกหรือตะวันอ้อมข้าว ลักษณะของอาการไหม้จะเป็นการไหม้ที่ท้องใบหรือเนื้อใบ ซึ่งตรงนี้จะเดิมแสดงอาการของอาการกล้านเหลืองก่อน โดยในส่วนของอาการเหล่านี้มักจะพบตั้งแต่ปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคม ซึ่งในส่วนของมูลเหตุหรือสาเหตุเดี๋ยวเราก็จะได้มีการอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพ ในข้อสังเกตนะครับ เราจะสังเกตว่า ในส่วนใหญ่ เราจะพบในด้านของทิศตะวันตก ด้วยเหตุผลว่าประการที่หนึ่ง ในทิศตะวันตกหรือตะวันอ้อมข้าวนั้นจะได้รับแสงแดดที่ยาวนาน อันนี้เป็นเหตุปัจจัย ที่หนึ่ง ในส่วนของเหตุปัจจัยที่สอง ในด้านของคุณภาพใบ ถ้าใบทุเรียนของเรายังไม่เป็นใบแก่ ยังอยู่ในลักษณะใบเพสลาด ความอ่อนแอหรือความแข็งแรงของใบ ก็จะน้อยลง ก็เลยจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ด้านนอก ส่วนใบที่อยู่ภายในหรือหลบอยู่ภายใต้ ร่มเงาก็จะไม่แสดงอาการ ตรงนี้เราก็สามารถสรุปว่าเหตุปัจจัยที่สองก็คือ ความแข็งแรงของใบ ประการต่อมา สิ่งที่ผมกำลังจะให้ท่านเห็นภาพก็คือ กรณีของสิ่งที่จะมาดูแลปกป้อง อย่างในภาพเราจะเห็นเลยนะครับ ว่านี่คืออาการใบไหม้ทั้งหมดในด้านนี้ มูลเหตุมาจากกรณีของการที่เรา เห็นช่องว่างตรงนี้นะครับ มีการบริหารจัดการ มีการกำจัดวัชพืช มีการปรับโครงสร้างสวน จึงเป็นเหตุให้ พื้นที่ในบริเวณตรงนี้ทั้งหมด ได้รับความร้อนความแห้งแล้งจากแสงแดด เราไม่มีวัชพืชหรือสิ่งปกป้อง ก็จะทำให้ระบบราก ปลายหมวกรากได้รับการกระทบกระเทือน นั่นหมายความว่า ผลของการที่หมวกรากถูกทำลายเขาก็จะไปแสดงอาการที่ปลายยอด เหมือนกับ รากเดินใบเดินรากเสียใบก็จะมีอาการไหม้ ส่วนในด้านทิศตะวันออกอาจจะไม่เป็น บางครั้งเราอาจจะเจอความเสียหายด้านนี้ได้ทิศตะวันออกได้ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านไปจัดโครงสร้างสวนอย่างกรณีนี้จะเห็นอาการใบไหม้อย่างชัดเจน ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่าในส่วนของ ทุเรียนหรือในไม้ผลเนี่ย อัตราการสูญเสียของน้ำ เราต้องเข้าใจนะครับว่า น้ำในดิน ก็คือส่วนที่เรา ให้ลงไปหรือเติมลงไปในพื้นดิน ซึ่งปริมาณน้ำเหล่านี้ ส่วนหนึ่งถ้าเรามาดูใน ลักษณะของความเสียหายในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม บริเวณนอกทรงพุ่ม อัตราการสูญเสียของน้ำจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ลิตรต่อตารางเมตรต่อวัน ค่าตรงนี้เขาเรียกว่าค่า อี แพน ท่านจะเห็นนะครับว่า ส่วนของการสูญเสียนอกทรงพุ่มจะมีอัตราสูงมาก เพราะฉะนั้นในกรณีที่ รากที่อยู่ในบริเวณนี้ได้รับผลกระทบก็จะแสดงอาการใบไหม้อย่างรุนแรง ส่วนในภายในทรงพุ่ม ซึ่งจะมีร่มเงามีอัตราการสูญเสียของน้ำแค่เพียงประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อตารางเมตรต่อวัน ตรงนี้ถ้าท่านไปดูในส่วนของสถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเรียกว่าค่า อี แพน นี่คืออัตราการสูญเสียโดยธรรมชาติส่วนที่หนึ่ง มาดูในส่วนที่สองครับ คือความชื้นสัมผัสในอากาศ ในสภาวะความชื้นสัมผัสในอากาศที่จะอยู่ในระดับหน้าฝนก็จะอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าแล้งลงมาก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ความชื้นสัมผัสต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากความชื้นในอากาศต่ำ ประกอบกับการสูญเสีย ของการระเหยด้วยกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรง พืชหรือทุเรียนหรือไม้ผลจะต้องมีอัตราการคายน้ำสูง อันเนื่องมาจากการลดปฏิกิริยาความร้อนภายในต้นของเขา เพราะฉะนั้นอัตราการสูญเสียของน้ำภายในต้นทุเรียน จะสูญเสียไปจากการปรับความสมดุลของต้น ซึ่งจะมีอัตราความสูญเสียสูง เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจนะครับ ในด้านใดก็ตามอย่างกรณีด้านทิศตะวันตก ความร้อนจากแสงแดด ประกอบกับการเสียความสมดุลของปริมาณน้ำภายใน คือต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งนะครับ ผมพยายามย้ำว่า สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะเห็นภาพก็คือ เราไม่รู้ว่า ในต้นทุเรียนในไม้ผลของเราเนี่ยมีปริมาณน้ำเท่าไหร่ แต่เราสามารถดูได้จากอาการของใบ เพราะฉะนั้นใบที่ค่อนข้างจะสดใสแข็งแรงและมีการปรับตัวดีดเด้ง ก็จะไม่มีอาการขาดน้ำภายในต้น แต่ถ้าใบสลด ใบแสลงอาการสลดกับหู คำว่าหูก็คือปลายใบชี้ลงดิน นั่นหมายความว่าเขาสูญเสียน้ำอย่างรุนแรงแล้ว จะเกิดอาการช็อกทันทีก็คือจะหลุดร่วง แต่ในกรณีที่ด้านทิศตะวันตก เนื่องจากโครงสร้างใบอ่อนแอ ประกอบกับความร้อนที่อยู่ในระดับ สามสิบ องศาขึ้นไป หรือ หรือไปกระทบกับสภาวะอากาศที่เย็น ความชื้นในอากาศต่ำ อย่างกรณีอุณหภูมิในดินโดยปกติที่เรามีการศึกษาตรวจวัด อุณหภูมิโดยทั่วไปในดินจะอยู่ประมาณ สิบแปด ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่อุณหภูมิลดลง ถึง สิบหก องศาเซลเซียส นั่นหมายความว่ารากไม่ทำงาน ใบก็จะไม่ทำงานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาการตรงนี้จึงอาการหยุดชะงักของการเจริญเติบโต ผมจึงอธิบายตรงนี้ว่า ในกรณีของการที่เราจะปกป้องไม่ให้เกิดความ เสียหายอาจจากอาการใบไหม้ใบแพ้แดดในศัพท์ทางวิชาการเรียกว่าซันเบิร์นนั้น เราจะต้องสร้าง บรรยากาศ ที่ให้เขาไม่เกิดการสูญเสียน้ำนั่นก็คือการสร้างระบบความชื้นในดินคือการให้น้ำการสร้างระบบความชื้นในแปลงนอกทรงพุ่มก็คือการเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืชหรือ กรณีของการบริหารจัดการน้ำไม่ให้เขาได้รับผลกระจักกระทบจากความร้อนความแห้งแล้งในขณะเดียวกันในส่วนของอุณหภูมิที่ต่ำหรือร้อนจัดเราก็จะมีทั้งน้ำและในส่วนของความชื้นที่จะระเหยขึ้นไปเพื่อปกป้อง นี่คือหลักการสำคัญ แต่ถ้าในกรณีที่เกิดความเสียหายแล้ว จากอาการใบไหม้ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ปัจจัยในปัจจุบันท่านสอบถามได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ครับจะมีปัจจัยสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งเปรียบเสมือนกับสารที่ไปปกป้องเพื่อให้ ใบนั้น มีความชุ่มชื้นลดการคายน้ำ และก็ปกป้องความร้อนจากแสงแดด รวมถึงการใช้ปัจจัยในการป้องกัน การแทรกซ้อนของเชื้อราซึ่งผมได้อธิบายไว้แล้วว่ามันจะมีเชื้อราแทรกซ้อนเข้าไปในตำแหน่งตรงนี้ปัจจุบันมีจำหน่ายก็สอบถามได้ ผลของ ผลของการดูแลบริหารจัดการนะครับ ให้อธิบายตรงนี้ว่า กรณีบางครั้งเราอาจจะพบเห็นในส่วนของมังคุด ท่านก็บอกว่านี่มันเป็นมังคุดกลาก หรือมังคุดผิวลาย มังคุดกลากหรือมังคุดผิวลายเราจะสังเกตว่าเขาจะเกิดขึ้นกับมังคุดที่ออกดอกติดผลนอกทรงพุ่ม เพราะฉะนั้นเมื่อไปประกอบกับการทำลายของเพลี้ยไฟ ประกอบกับความร้อนความแห้งแล้ง ก็จะทำให้เนื้อเยื่อหรือผิวส่วนนี้เกิดอาการไหม้หรือแพ้ได้เพราะฉะนั้นอาการตรงนี้จึงอยากให้ท่านเข้าใจว่า เป็นความร้อนความแห้งแล้งจากแสงแดดอีกส่วนหนึ่ง ถ้ากรณีที่ไม่รุนแรงนักก็จะแสดงอาการผิวกร้านไหม้ จากอาการแพ้แดดได้เช่นเดียวกันดังนั้นในเทคนิคเราจึงพยายามที่จะทำมังคุดที่ออกดอกภายในทรงพุ่มเพื่อป้องกัน ภัยอันเกิดขึ้นตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังอยากจะนำเรียนก็คือการปกป้องคุ้มครอง เพื่อรักษาระดับความชื้น การเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืช กับการให้น้ำ กรณีในภาพเราจะเห็นนะครับว่าวัชพืชนั้นขึ้นเขียวความชื้นที่จะสูญเสียก็จะน้อยลง ความสูญเสียของน้ำก็จะถูกปกป้องคุ้มครองอยู่ภายในบริเวณภายในทรงพุ่มเพราะฉะนั้น ในกรณีที่ท่าน ชอบสวนแบบโล่ง ก็ให้เข้าใจว่าการตัดเป็นส่วนหนึ่งแต่นอกทรงพุ่มเราจะต้องเลี้ยงซึ่งวัชพืชไว้บางส่วนหรือสิ่งที่มาปกป้องตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดความรุนแรงหรือการเกิดอาการใบไหม้หรือใบแพ้แดดได้ ในขณะเดียวกันบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรณีระบบน้ำซึ่งพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้ระบบวิธีบังคับน้ำหมายความว่าพอเราต้องการให้ทุเรียนออกดอกมังคุดออกดอกเราก็จะบีบน้ำแค่ครึ่งวง คือลดปริมาณน้ำลง แต่ถ้าหากว่าเราทิ้งไปเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ปลายรากส่วนที่อยู่ชายทรงพุ่มจะได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือการขยายขอบเขตของวงน้ำ ถ้าเป็นกรณีหัวบางชนิดเราก็อาจจะยืด ความ ยาวออกไปนะครับหรือถ้าเป็นกรณีของหัวสปริงเกอร์เราก็อาจจะต้องเพิ่มหัวหรือยืดตำแหน่งเพื่อที่จะให้ เข้าใจว่า รัศมีในส่วนของทรงพุ่มอยู่บริเวณนี้ถ้าน้ำในบริเวณนี้ ไม่มี ถูกแดดเผาทำลาย อาการใบไหม้จะเกิดขึ้นทันที เพราะฉะนั้นเรื่องของการขยายปริมาณน้ำ ในกรณีเดียวกันครับหากเรามีการบริหารจัดการน้ำที่ดี ให้น้ำ กระจายออกไปในถึงรัศมีนอกทรงพุ่ม ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ อัตราการเกิดใบไหม้ ลดลง โดยเฉพาะในบริเวณด้านนอก หลังจากที่ทุเรียนออกดอกแล้วเราจะขึ้นน้ำเต็มที่ ดังนั้น สิ่งที่ผมกำลังนำเรียนก็คงเป็นเรื่องของการเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืชการขยายปริมาณน้ำ หลายท่านก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นทุเรียนมาอาจจะแตกใบอ่อนสิ คือประเด็นตรงนี้ให้เข้าใจครับว่า เรา ต้องการน้ำที่จะไปช่วยในด้านของส่วนท่านทิศตะวันตกสมมุติว่าด้านนี้เราอาจจะขยายปริมาณน้ำเฉพาะด้านนี้คือโดยปรับระบบน้ำการเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืช นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ เราลองมาดูครับว่า กรณีของการเพิ่มปริมาณน้ำอย่างทุเรียนต้นเล็ก ต้นเล็กเนี่ยหมายความว่าท่านลองวัดเส้นผ่าศูนย์กลางจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง สี่เมตร เราคำนวณให้เสร็จแล้วก็จะมีพื้นที่ประมาณสิบห้าตารางเมตร เพราะฉะนั้นในสิบห้าตารางเมตรเนี่ยในช่วงอากาศร้อนจัดเขาจะมีอัตราการสูญเสียน้ำประมาณสามลิตร ต่อตารางเมตร ดังนั้น สิ่งที่เราต้องการที่จะให้น้ำก็คือการเติมน้ำลงไป นะครับในพื้นที่ ของต้น สิบห้าตารางเมตร ตารางเมตรละสามลิตรก็คือสี่สิบห้าลิตรต่อต้นต่อวัน ถ้าเราให้สามวันครั้ง เราก็เอาสามคูณเข้าไปสี่สิบห้าก็จะเป็นปริมาณต่อน้ำที่เราจะให้ในเวลาสามวัน ส่วนถ้าเป็นทรงพุ่มขนาดกลางเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มวัดจากชายด้านหนึ่งไปชายด้านหนึ่ง หก เมตร เท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้จะมีพื้นที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตร ช่วงอากาศร้อนขณะนี้เนี่ยอัตราการสูญเสียของน้ำเนี่ยประมาณ สาม ลิตรต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นทุเรียนต้นนี้เราจะต้องให้น้ำอย่างน้อย เก้าสิบ ลิตรต่อต้นต่อวัน ถ้าเราให้น้ำสองวัน ครั้งเราก็เอาสองคูณก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรต่อครั้ง แต่ถ้าเราเอาสามคูณ คือหมายความว่าสามวันให้ครั้ง ทุเรียนต้นนี้เราจะต้องให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ต่อสามวัน นี่คือการเติมน้ำลงไปในปริมาณที่เหมาะสม คืออธิบายตรงนี้ว่าอะไรทำไมชาวสวนเราจะต้องละเอียดถึงขนาดนี้ พี่น้องเกษตรกรครับ น้ำคือต้นทุนที่สำคัญ และปีนี้จะแล้งยาวแล้งนาน เราลองดูนะครับ แล้งอย่างนี้อัตราการสูญเสียน้ำสูงมาก น้ำปริมาณต้นทุนเดิมเราจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำอย่างมีคุณภาพ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปลด ความเสียหายโดยเฉพาะอาการใบไหม้ เรามาดูต้นใหญ่ครับ ต้นสักห้าสิบตารางเมตรก็มันหมายความว่าเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตร เราวัดจากชายด้านหนึ่งไปชายด้านหนึ่งประมาณแปดเมตร เท่ากับว่ามีพื้นที่ห้าสิบตารางเมตร เราต้องให้น้ำสามลิตรต่อตารางเมตร ก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร ต่อต้นต่อวัน ถ้าเราให้สองวันก็เป็นสามร้อยลิตร ถ้าเป็นในส่วนของสามวันก็เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบลิตรต่อต้นต่อวัน ต่อสามวัน เราก็จะได้ปริมาณน้ำที่เพียงพอ แต่อย่าลืมนะครับว่ารัศมีของน้ำจะต้อง ไปเลี้ยงที่บริเวณปลาย รากของด้านทิศตะวันตก หรือท่านไม่ต้องไปขยายรัศมีน้ำแต่ท่านจะต้องมี วัสดุมาคลุมเพื่อลดความรุนแรงความร้อนจากแสงแดด ส่วนต้นใหญ่มากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างต้นใหญ่มากๆอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี เราคำนวณให้เสร็จครับว่ารัศมีทรงพุ่มเนี่ยจากชายด้านหนึ่งไปชายด้านหนึ่งประมาณสิบสองเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางจะมีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามตารางเมตร ช่วงอากาศร้อนนี่นะครับเราต้องให้น้ำถึงสามลิตรต่อตารางเมตร ต่อวันเท่ากับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราจะใช้น้ำประมาณสามร้อยสามสิบเก้าเอาสามร้อยสี่สิบลิตรถ้าสองวันก็เป็นเจ็ดร้อยกว่าลิตรถ้าสามวันก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย กว่าลิตรนี่คือปริมาณน้ำที่เราจะต้องให้เขาไปแต่ย้ำว่าไม่ใช่ให้แค่โคนต้นนะครับจะต้องให้ไปถึงชายทรงพุ่ม อาจจะไม่ต้องทะลุชายทรงพุ่มก็ได้แต่ ถ้าเป็นกรณีที่มีวัชพืชปกคลุม แต่ถ้าในกรณีที่เป็นดินโปร่งดินโล่งดินร้อนดินทราย หรือดินลูกรังที่มีความ โปร่งสูง ก็จะได้รับผลกระทบมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการขยายขอบเขตหรืออัตราการให้น้ำออกไป นี่คือเรื่องราวที่ อยากจะนำเรียนว่าเพื่อการป้องกันอาการใบไหม้หรืออาการใบแพ้แดด ส่วนในด้านของกรณีที่เราพบอาการแล้ว เมื่อเราแก้ปัญหาเรื่องระบบน้ำเรื่องของการเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืช การคุมโคนในด้านของทิศตะวันตก ก็ยังมีปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งคือปัจจัยที่นำไปพ่นทางใบ ซึ่งประกอบไปด้วยสารเคลือบใบ กับสารป้องกันกำจัดเชื้อรา ซึ่งท่านสามารถที่จะสอบได้จากสอบถามได้จากร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาครับ